สวัสดีครับเก็บพระสมเด็จตามตำรานะครับวันนี้นะครับจะมาพูดคุยกับสมาชิกหลายท่านนะครับที่มาตรวจพระและออกบัตรไปแล้วนะครับต้องบอกว่า ในบัตรนะครับที่เราทำเนี่ยนะครับก็จะมีการเก็บฐานข้อมูลเอาไว้นะครับเพื่อที่จะสามารถขยับและพัฒนานะครับไปต่อสู่การทำ Metaverse นะครับต่อการตลาดซื้อขายนะครับต้องถามว่าปัจจุบันเนี่ยทาง SD Scan ก็ดีนะครับเจ้าพระยา JPY ก็ดีเนี่ยได้เตรียมระบบอะไรไว้บ้างแล้วนะครับ วันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับตั้งแต่ระบบบัตรนะครับเดิมเนี่ยเราทำบัตรที่มีการสแกน QR code นะครับวันนี้เนี่ยบัตรนะครับจะมีการพัฒนานะครับเข้าสู่ระบบ NFC นะครับก็หมายความว่า ไม่ต้องสแกนนะครับแค่แตะที่โทรศัพท์เนี่ย ข้อมูลก็จะขึ้นเลยครับนี่เรื่องหนึ่งอีกเรื่องนึงนะครับ SD Scan เองนะครับมีเว็บไซต์นะครับที่เขียนว่า พระสมเด็จ แล้วก็ขีดนะครับ psda.com ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราก็จะต้องมาพูดคุยนะครับว่าหลายท่านเนี่ยที่ตรวจผ่านไปแล้วเนี่ยนะครับอยากจะเปิดเผยข้อมูลไหมนะครับก็คือใครที่เข้ามาดูในเว็บของ SD Scan เนี่ยพระที่ผ่านการตรวจรับรองแล้วเนี่ยถ้าท่านยินยอมให้เผยแพร่ได้ก็จะมีผลแลบมีผลการตรวจรวมถึงชื่อเจ้าของพระแล้วก็เบอร์โทรติดต่อนะครับอันนี้ซึ่งเนื่องจากว่าหลายส่วนนะครับมันเป็นความลับส่วนบุคคลนะครับ มันก็มีปัจจุบันเนี่ยมันมีระเบียบเกี่ยวกับเรื่องของการเปิดเผยข้อมูลนะเพราะฉะนั้นเนี่ย ผู้ที่จะเปิดเผยครับจะต้องแสดงความยินยอมนะครับเพราะอันนี้เราจะขึ้นเป็นเจ้าของพระ แล้วก็มีเบอร์โทรหรือเจ้าของพระอาจจะบอกขอขึ้นแต่พระ ข้อมูลแต่ไม่ขึ้น ชื่อหรือเบอร์โทรอันนี้มันจะต้องอยู่ที่เจ้าตัวผู้ยินยอมเพราะฉะนั้นเนี่ยเราทำแบบถูกต้องเนี่ยมันไม่ใช่ว่าข้อมูลบางอย่างเราจะมาเปิดเผยได้นะครับเพราะว่านี่มันเป็นข้อมูลส่วนบุคคล นะครับจะต้องเป็นท่านเนี่ยทำเอง กับอีกอันนึงครับจะมีเว็บไซต์นะครับที่ปัจจุบันเนี่ยผมทำในส่วนของพระสมเด็จสวนกุหลาบเนี่ยก็คือของนะครับเจ้าพระยา .com อันนี้เนี่ยเป็นเว็บที่สามารถซื้อขายซึ่งเราก็มีพระที่เข้าร่วมโครงการอย่างพระสมเด็จสวนกุหลาบเนี่ยก็คือ ทำบุญนะครับก็คือผ่านการนะครับบริจาคมานะครับเข้าทาง เจ้าพระยา JPY นี่แหละเขาก็จะมีการหักต้นทุนนะครับเพราะทุกอย่างมีค่าใช้จ่ายหักค่าใช้จ่ายออกนะครับแล้วก็เหลือนะครับในส่วนที่ จะต้องการบริจาคก็จะบริจาคให้เป็นนะครับคุณาปการให้เป็นประโยชน์นะครับต่อโรงเรียนนะครับนั่นก็ส่วนหนึ่งเดี๋ยวเราจะเข้าไปชมด้วยกันทั้งหมดนะครับ เบื้องต้นนะครับเดี๋ยวมาดูในส่วนของบัตร NFC ครับ อันนี้นะครับจะเป็นตัวอย่างนะครับบัตรนะครับก็คือเราเนี่ย นะครับมีการที่ผมปิดชื่อเจ้าของไว้นะครับแล้วสแกนปกติเราสแกนตรงนี้ข้อมูลจะขึ้น สาเหตุที่ทำแบบนี้เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าจะเป็นข้อมูลส่วนตัวนะครับอันนี้ผมมีโทรศัพท์ครับโทรศัพท์แต่ละเครื่องเนี่ยจะมีระบบจุดที่เป็น NFC เนี่ยแตกต่างกันนะครับเครื่องนี้อยู่ด้านหลังครับให้ดูนะครับพอเราเอาบัตรนะครับแตะเท่านั้นครับก็จะมีข้อมูลขึ้นมาเลยครับแล้วเรากดเข้าไปปุ๊บนะครับสิ่งที่จะได้นะครับคืออะไรครับเข้าไปแล้วนะครับ นี่ครับ ข้อมูลนะครับก็จะขึ้นมาครับว่าอันนี้นะครับ SD Scan นี่มีตัวของ SD Scan คือบริษัทที่ได้รับรองมาตรฐาน ISO นะครับแล้วก็มีโลโก้นะครับทั้งหมดมีรูปพระขึ้นมาเลยนะครับ แล้วก็จะมีฐานข้อมูลต่างๆนะครับให้เห็นนะครับอันนี้เปิดโทรศัพท์ให้ดูผลแลบผลการตรวจนะครับ ทั้งหมดแล้วเดี๋ยวมันจะมีชื่อเจ้าของพระแล้วก็เบอร์โทรซึ่งผมจะไปไม่ไปถึงตรงนั้นนะครับโดยง่ายมากแล้วแค่เอาบัตรเนี่ยแตะเท่านี้ครับเนี่ยพอแตะมาก็ขึ้นมาอีกแล้ว นะครับไม่ต้องสแกนครับแตะก็ขึ้นได้เลยแล้วก็กดเข้าได้เลยนะครับ อันนี้นะครับเห็นไหมครับนี่คือนวัตกรรมนะครับที่เป็น NFC นะครับจากนั้นนะครับเราจะมีเว็บไซต์เดี๋ยวไปดูด้วยกันนะครับ อันนี้ครับอันนี้จะเป็นเว็บของนะครับ SD Scan ที่ทำนะครับพระสมเด็จนะครับและขีด psda.com นะครับก็จะมีข้อมูลทั้งหมดเลยครับในแต่ละหน้านะครับเดี๋ยวเรา เข้าไปดูด้วยกันนะครับว่ามีข้อมูลอะไรบ้างนะครับ จะมีตั้งแต่นะครับเนี่ยหน้า แรกนะครับ นี่นะครับ ก็จะมีนะครับข้อมูลที่เกี่ยวข้องหน้าแรกไปแล้วนะครับ เรื่องตำราเรื่องมาตรฐานนะครับก็จะมีรายละเอียดทั้งหมดนะครับ ฐานข้อมูลซึ่งอันนี้อย่างที่บอกครับว่าข้อมูลนะครับ นี่เรื่องการอบรมนะครับก็จะมีเรื่องข้อมูลของผู้เข้าอบรมนะครับว่ายังไงนะครับก็จะมี นะครับแล้วก็ ประเด็นคือว่าตัวฐานข้อมูลเนี่ยนะครับที่เราจะเปิดเผยเนี่ย อันนี้เจ้าตัวนะครับจะต้องเป็น คนบอกเองนะครับว่า อยากให้เปิดเผยเพราะว่าเป็นข้อมูลส่วนตัวนะครับ เราก็ทำให้ถูกต้องเนี่ยแล้วมีเรื่องของการจองคิวนัดหมายนะครับ ว่าเงื่อนไขในการจองคิวจองห้องยังไงนะครับมีชื่อนามสกุลการจองทั้งหมดนะครับจริงๆทำในระบบเนี่ยมันจะง่ายกว่านะครับมันจะง่ายกว่า นะครับ เนี่ยซึ่ง สิ่งเหล่านี้นะครับเราก็ จะต้องนะครับ ทำนะครับขึ้นมาแล้วก็เนี่ยมันก็จะมีอันนี้ก็จะมีตั้งทำมาตั้งแต่ตอนที่อยู่ดีโอแล้วล่ะนะครับก็จะทำเผยแพร่นะครับแล้วก็ อย่างที่บอกนะครับตัวบัตร นะครับตัวบัตรเนี่ยสแกนแล้วมีข้อมูลทีนี้แตะที่โทรศัพท์ก็มีข้อมูลประเด็นคือว่าเราอยากจะ มีข้อมูลเนี่ยมาโชว์ไหมนะครับโชว์ทั้งพระโชว์ทั้งผลแลบผลตรวจถ้าต้องการก็นะครับ ให้ ทักเข้ามาใน LINE OA นะครับของ SD Scan นะครับซึ่งปกติใต้คลิปเนี่ยผมจะมีขึ้นไว้ให้อยู่แล้วแค่เลื่อนขึ้นมาดูนั่นเองมีทั้งเบอร์โทรแล้วก็คลิกลิงก์ได้เลยนะครับทั้งหมดนะครับใต้คลิปเข้าไปดูนะครับ ส่วนสำหรับท่านที่อยากจะทำการค้าขายพระนะครับ ในนี้นะครับจะเป็นเว็บนะครับเจ้าพระยา .com นะพิมพ์ง่ายๆเลยครับ jhao นะครับ praya.com พอเข้ามาปุ๊บครับนี่เราก็จะเห็นที่มีการให้เปิดจองพระสมเด็จสวนกุหลาบซึ่งปัจจุบันเนี่ยชุดนี้นะครับที่ผ่านพิธีนะครับจนถึงที่วัดระฆังมาแล้วเนี่ยพระก็จะมีอยู่ที่นะครับคลังสินค้านะของ Box Agent นะครับอยู่ที่ กลุ่มบริษัทที่อยู่ในสหกรุ๊ปนะครับแล้วก็ มีระบบการจัดส่งนะครับแต่ว่าท่านที่จะเข้ามาครับก็คือเข้ามาเนี่ยจะต้องมีการสมัครเขาเรียกว่าสมัครร้านค้านะครับในนี้จะมีหมวดเนี่ยพระเครื่องของเก่าสะสมก็สามารถเข้ามาเปิดร้านในนี้ได้นะครับเนี่ยมีเหรียญ หลวงพ่อแพรมีอะไรเนี่ยครับแล้วก็วิธีการซื้อเนี่ยในนี้ก็จะเหมือน Shopee คือว่าคนที่กดเข้ามาแล้วนะครับ จะมีระบบที่เขาเรียกว่าสามารถใช้บัตรเครดิตได้คือมันสะดวกต่อผู้ซื้อนะครับ แล้วก็ข้อมูลเนี่ยเดี๋ยวเราต้องมาคุยกันว่าเช่นคลิกเข้าไปในพระ ไปเชื่อมโยงกับเมื่อกี้คือเห็นผลตรวจนะครับต่างๆนานาเนี่ยอันเนี้ยก็ต้องไปดูครับซึ่งอย่างที่บอกครับว่า ความง่ายก็คือว่าการซื้อเนี่ยนะครับมันเป็นระบบของการโอนเงิน เป็นระบบของการตัดบัตรเครดิตได้ทั้งหมดนะครับ แล้วแต่เลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย มันทำให้ผู้ซื้อเนี่ยมีความสะดวกนะครับแล้วก็มีความปลอดภัย นะครับในการซื้อซึ่งตรงนี้เราก็จะเปิดเดี๋ยวจะอธิบายหรือจะจัดอบรมนะครับ สำหรับท่านที่จะเข้ามาเปิดร้านและข้อดีของเว็บนะครับ เจ้าพระยาอย่างที่ผมเคยบอกครับว่าตอนนี้เราทำทั้งหมดนะครับ10ภาษา หมายความว่าประเทศที่เข้ามาเนี่ยเขาสามารถ ดูเป็นภาษาของตัวเองได้เลยนะครับโดยอัตโนมัตินะครับสามารถดูได้โดยอัตโนมัติ ภาษาไทยนี่ก็จะเปลี่ยนเนี่ยครับนี่ดูนะภาษาอังกฤษไทยจีนนะครับเดี๋ยวเข้าไปดูนะครับ ดูนะครับในนี้ผู้ที่เข้ามานะเบื้องต้นเนี่ยเราสามารถเลือกภาษาได้อย่างน้อยเนี่ยภาษาอังกฤษเลือกได้นะครับสมมติกดภาษาอังกฤษปุ๊บนะครับทั้งหมดนี้นะครับนี่ก็จะมีการเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษเลยนะครับนี่เปลี่ยนอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวดูเลือกภาษาจีนนะสมมติเลือกภาษาจีนนะครับเลือกภาษาจีน นะครับ หมวดหมู่นี่ก็จะเป็นภาษาจีนนะครับ ขึ้นมาด้านบนให้เห็นนะครับ แล้วก็จะไล่ไปถึงรายละเอียดในแต่ละหน้านะครับอันนี้ก็ต้อง ค่อยๆเข้าไปดูนะครับ ซึ่ง ตรงนี้นะครับก็ นี่นะครับก็เห็นภาษาจีนที่เห็นนะครับเนี่ยภาษาจีนนะครับ ลงรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะก็คือทำแปลไว้แล้วนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะขยายแล้วก็เปิดจริงๆคือภาษาอังกฤษนี่ก็เป็นสากลแล้วนะครับ และที่สำคัญคือใบ cert ต่างๆทำไมต้องมีภาษาไทยอยู่ด้วยนะครับ สาเหตุเพราะว่า ผมไปทำวิจัยในจีนมาเยอะนะครับคนจีนเองเขาเชื่อในเอกสารที่มันเป็นภาษาต้นฉบับอันนี้คือสิ่งสำคัญนะครับ ในนี้ก็จะมีพวกคลิปต่างๆของผมอยู่ด้วยนะครับที่เป็นเก็บพระสมเด็จตามตำราก็จะมาอยู่ในคลิกเข้าไปดูได้ทั้งหมดนะครับปัจจุบันก็เริ่มมีสินค้าอื่นๆเข้ามาพอสมควรแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นในวันนี้เราเห็นระบบ NFC แล้วนะยังไงติดตามนะครับเดี๋ยวอัปเดตเรื่อง Metaverse เรื่องอะไรพวกนี้ด้วยครับทั้งหมด นะครับใช้กระบวนการที่เยอะมากครับและรับรองว่าทุกท่านเนี่ยจะได้ไปสู่มาตรฐานที่เป็นระบบ IT ด้วยครับวันนี้สวัสดีครับ